สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็อยู่กับดีน่าซาวด์นะคะ มื้อนี้ก็มาลงตู้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมงานเกษียณนะคะ ที่เทศบาลตำบลนาคำไฮค่ะ มื้อนี้ลงเป็นชุด8คูณ8นะคะ ท่ามกลางสายฝนนะคะ อาจารย์ยกตู้ผู้เดียวอีกแล้วนะคะ ก็ตั้งแล้วข้างหนึ่ง ตั้งอีกข้างนะคะ นี่นะคะ เวลาไปงานผู้เดียวก็ต้องยกผู้เดียวจั่งซี้นะคะ ยกคนเดียวค่ะ อาจารย์ยกตู้คนเดียว มาดูกันนะคะ วิธียกตู้คนเดียว นี่ นี่เลย นี่เลยใช้ลักษณะดัมเอา ตั้งเสร็จเรียบร้อยสองข้างนะคะ พรุ่งนี้ค่อยมาดูบรรยากาศกันนะคะ พรุ่งนี้ค่อยฟังเสียงนะ ฝากช่องเล็กๆหน่อยนะคะ ดีน่าซาวด์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ